ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ ชื่อของข้าไม่มีใครลืมได้ ตอนที่ 26 นักลงทุนลึกลับ เนื่องจากฉินชวนไม่จำเป็นต้องให้บทเรียนกับเจียนอีหลิงในวันนี้ ดังนั้นเขาจึงกลับไปยังมหาวิทยาลัยเหิงเหย่ว ตอนนี้เขาอยู่ในชั้นปี 2การบ้านของเขาไม่ได้เคร่งเครียดมากนักและจากคะแนนของเขาถึงแม้ว่าเขาจะไม่เข้าเรียนเขาก็สามารถผ่านการสอบได้โดยไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับแต้มคะแนน ทันทีที่เขากลับไปถึงหอพักของเขาเพื่อนร่วมห้องและพี่น้องที่ดีของเขาก็กระโดดเข้ามาหาเขาด้วยความตื่นเต้น ฉินชวนก้าวถอยหลังไปหนึ่งก้าวหลังจากนั้นถ้านายมีอะไรจะพูดก็อย่าอ้อมค้อม พี่ชวนมีข่าวดีข่าวโคตรดีเรามีเงินทุนสำหรับโครงการของเราแล้ว ไปอยู่เชียนรายงานต่อฉินชวนอย่างตื่นเต้นกับข่าวตื่นเต้นที่เขาเพิ่งได้รับ มีใครเต็มใจให้ทุนเราเหรอฉินชวนที่ปกติมีหน้าตาเย็นชาก็ยังคงมองหาความตื่นเต้นได้ยาก ฉินชวนและเพื่อนร่วมห้องเถิงได้ทำการพัฒนาซอฟต์แวร์เกี่ยวกับสังคมซึ่งตอนนี้ได้เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วและกำลังมองหานักลงทุนนางฟ้ารอบตัว ช่วงแรกของซอฟต์แวร์สังคมนี้แพงมากถ้าไม่มีการลงทุนฉินชวนและคนอื่นก็ไม่สามารถแม้แต่จะเช่าเซิร์ฟเวอร์ได้ ฉินชวนและเพื่อนร่วมห้องของเขามีแต่ฝีมือแต่ไม่มีใครมีเงิน เพื่อนร่วมห้องทั้งหมดล้วนเป็นเด็กจากครอบครัวธรรมดาและตัวฉินชวนเองก็ไม่ได้เป็นแม้แต่ครอบครัวธรรมดา ใช่2 ล้านปัญหาของพวกเรากำลังจะได้รับการแก้ไขไปอยู่เชียนกระโดดไปมาด้วยความตื่นเต้นราวกับว่าเป็นเด็ก3 ขวบ นักลงทุนมาจากไหนเหรอฉินชวนถามอย่างเร่งรีบ แม้ว่ามหาวิทยาลัยเหินเหยนเป็นหนึ่งในมหาวิทยาลัยระดับสูงในเมืองเหินเหยวแต่มันก็ไม่ได้ติดอันดับของประเทศ มันเป็นเรื่องยากมากที่นักเรียนในมหาวิทยาลัยธรรมดาจะเริ่มธุรกิจได้เมื่อจำเป็นต้องลงทุน เราไม่รู้ชื่อจริงของเขาเราเดาเอาว่าเราจะรู้ก็ตอนที่พวกเราเซ็นสัญญา เราไม่รู้ชื่อจริงของเขางั้นเหรอนี่ทำให้ฉินชวนเกิดความสงสัยว่าจะมีการหลอกลวงหรือไม่ก่อนที่จะเห็นเงินข้อสงสัยทุกอย่างล้วนเป็นไปได้ ชื่อย่อที่อีกฝ่ายใช้มาโดยตลอดก็คือ FS FS เหรอ นามสกุลฟู่หรือ อีกฝ่ายต้องการส่วนแบ่งเท่าไหร่ฉินชวนถามอีกครั้ง นักลงทุนนางฟ้าจะขอส่วนแบ่งตั้งแต่ 5% ไปจนถึง 30% จากผู้ประกอบการจะมากน้อยขึ้นอยู่กับผลของการต่อรองระหว่างสองฝ่าย ตอนนี้ฉินชวนและคนอื่นๆตกอยู่ในสภาวะหยุดนิ่งและอีกฝ่ายยินดีที่จะจ่ายให้2 ล้าน ดังนั้นจึงเป็นการยากที่จะรับประกันว่าอีกฝ่ายจะไม่อ้าปากกว้างกัดคำใหญ่ขอส่วนแบ่งจำนวนมาก 20% ไปยู่เชียนตอบ คำขอนี้สมเหตุผลไม่ว่าอย่างไร2 ล้านก็ถือเป็นเงินจำนวนมากสำหรับฉินชวนกับไปอยู่เชียนในสภาพตอนนี้และนี่ก็จะสามารถช่วยแก้ปัญหาความต้องการเร่งด่วนของพวกเขาได้ ยู่เชียนให้ข้อมูลการติดต่อของอีกฝ่ายให้กับเราหน่อยเราจะพูดกับเขาเป็นการส่วนตัวฉินชวนใส่ใจกับเรื่องนี้เขาไม่ต้องการที่จะพลาดโอกาสนี้ ตกลงไปยู่เชียนให้ข้อมูลติดต่อกับฉินชวนโดยไม่ลืมที่จะเตือนฉินชวนว่าพี่ชวนนายต้องให้ความสนใจกับสุขภาพของนายด้วย ตอนที่นายดูแลแม่นายยังต้องไปสอนบทเรียนให้กับเด็กหญิงลูกคนรวยนั่นแล้วก็ยังต้องกลับมาวุ่นวายอยู่กับการสร้างธุรกิจร่วมกับพวกเรา ดังนั้นต้องดูแลตัวเองอย่าให้เหนื่อย แม้ว่าฉินชวนไม่ไปเรียนเกือบทุกคอร์สของวิทยาลัยแต่เขาก็ยังคงวุ่นวายจนกระทั่งเขาได้นอนเพียงแค่4 ชั่วโมงต่อวัน เรายังไหว เด็กหญิงลูกคนรวยนั้นคงไม่ง่ายที่จะรับมือใช่ไหม ดีกว่าที่คาดเมื่อพูดถึงเจียนอีหลิงฉินชวนรู้สึกว่าอีกฝ่ายนั้นดีกว่าที่เขาคาดคิดไว้มากนักเธอไม่ได้เอาแต่ใจหรือไร้เหตุผลไม่ต้องใช้ความพยายามมากในการพูดกับเธอ แม้กระทั่งในเวลาที่เขาสอนเธอเขาก็ยังมีเวลาที่จะทำธุระของเขา ฉินชวนรีบส่งข้อความไปหานักลงทุนที่ชื่อ FS คนนี้ทางอีเมล ในเวลานั้นเจียนอีหลิงจากห้อง8ของโรงเรียนมัธยมเชิ่งหัวก็หันไปดูหน้าจอโทรศัพท์อย่างเงียบๆและข้อความก็ปรากฏขึ้นมาสวัสดีผมชื่อฉินชวนผู้ดูแลหลักโครงการช่างสิง2 ล้านเป็นเงินทั้งหมดที่เจียนอีหลิงมีในขณะนี้และพวกมันล้วนแต่เป็นเงินโชคดีและอั่งเปาที่สมาชิกในครอบครัวมอบให้ในช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมา แต่อีกไม่นานเจียนอีหลิงก็จะมีเงินเป็นของตนเองมากขึ้นเรื่อยๆในฐานะที่เป็นคนที่อ่านหนังสือต้อนฉบับเจียนอีหลิงรู้ว่าพระเอกจะสามารถทำเงินได้อย่างแน่นอน แม้ว่าเธอจะไม่ชอบตัวพระเอกแต่นั่นก็ไม่ได้ห้ามเธอจากการหาเงินจากตัวพระเอกและให้พระเอกทำงานให้เธอเหอ ตอนที่ 27 ตามลำพังกับพี่ชายคนโต 1. เจียนอีหลิงจ้องมองไปที่ข้อความเธอปิดหน้าจอไม่ได้ตอบกลับข้อความในทันที เจียนอีหลิงไม่ชอบอย่างมากในการเข้าไปเกี่ยวข้องกับฉินชวน ดังนั้นเธอจึงไม่ได้วางแผนที่จะปล่อยให้ตัวละครเอกชายรู้ถึงตัวตนที่แท้จริงของเธอในด้านการลงทุน ตามทิศทางของหนังสือนวนิยายหลักโครงการของฉินชวนจะประสบความสำเร็จอย่างไม่ต้องสงสัยและเจียนอีหลิงก็ไม่มีเหตุผลที่จะพลาดโอกาสทำเงินเช่นนั้น แม้ว่าเธอจะไม่ชอบตัวตัวละครเอกชายแต่นั่นก็ไม่ได้ห้ามเธอจากการหาเงินจากตัวตัวละครเอกชายและให้ตัวละครเอกชายทำงานให้เธอ ตามเนื้อเรื่องเจียนอีหลิงต้องการทั้งตัวและหัวใจของพระเอกแต่ตอนนี้เจียนอีหลิงเพียงแค่ต้องการเงินที่เขาหาได้ เจียนอีหลิงรีบลงทุนกับฉินชวนก่อนที่นักลงทุนตามหนังสือต้นฉบับจะปรากฏตัวขึ้นและเพียงต้องการเงินส่วนแบ่งเพียงแค่ 20% เพราะว่านักลงทุนจะพบว่าฉินชวนต้องการเงินอย่างรีบด่วนและขอส่วนแบ่งถึง 30% การทำเช่นนี้เจียนอีหลิงสามารถมั่นใจได้ว่าถึงแม้นักลงทุนตามหนังสือต้นฉบับแสดงตัวขึ้นฉินชวนและคนอื่นๆก็คงจะมีแนวโน้มที่จะรับเงินการสนับสนุนของเธอมากกว่า เมื่อโรงเรียนเลิกแล้วคนที่มารับเจียนอีหลิงจากโรงเรียนก็เปลี่ยนจากคนขับรถมาเป็นเจียนหยุนเฉิง หลังจากที่เวินนวลพักผ่อนได้เพียง2 วันเธอก็รีบกลับไปที่โรงพยาบาลเพื่อเปลี่ยนตัวกับเจียนหยุนเฉิง ในฐานะแม่เวินนวลต้องการที่จะอยู่กับลูกชายของเธอให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เพื่อช่วยให้เขาดีขึ้นเมื่อยามที่เขาทุกข์ใจที่สุด ไม่ว่าพยาบาลที่จ้างมาจะดูแลเอาใจใส่อย่างดีเท่าไหร่มีความสามารถแค่ไหนก็ตามพวกเธอก็ไม่สามารถที่จะเปรียบได้กับการได้อยู่กับแม่ได้ ดังนั้นเวิร์นนวลจึงยืนยันที่จะดูแลเจียนหยุนน่าวด้วยตัวเธอเอง เจียนอี้หลิงเห็นว่าใบหน้าของเจียนหยุนเฉิงนั้นเหนื่อยล้าอย่างเห็นได้ชัด ในช่วงเวลานี้เจียนหยุนเฉิงต้องดูแลน้องชายของเขาในขณะเดียวกันก็ต้องดูแลการขยายกิจการไปยังต่างประเทศของบริษัทอีกด้วย เขาต้องอยู่ยาวจนถึงตี 3ตี 4และได้นอนน้อยกว่า4 ชั่วโมงต่อวัน แม้กระทั่งเมื่อตอนเขาป่วยและมีไข้ในวันก่อนนั้นเขาก็เพียงแค่รับยาและพักผ่อนเพียงเล็กน้อย เจียนหยุนเฉิงกล่าวกับเจียนอีหลิงว่าวันนี้มีแต่พวกเราสองคนที่บ้านน้องต้องการกินอะไรเราจะกินกันข้างนอก เจียนหยุนเฉิงบอกให้ป้าอันไปโรงพยาบาลเพื่อดูแลเวินนวล น้องชายยังไม่ได้ออกจากโรงพยาบาล ดังนั้นแม่ของเขาจะล้มป่วยลงไปอีกคนไม่ได้ ทัศนคติของเจียนหยุนเฉิงที่มีต่อเจียนอีหลิงเห็นได้ชัดว่าผ่อนคลายลงเมื่อเทียบกับก่อนหน้านี้ แต่ก็ยังค่อนข้างเคร่งครัดด้วยการทำหน้ามึนและพูดเหมือนกับว่าเป็นกิจวัตร เจียนอีหลิงจ้องมองไปยังเจียนหยุนเฉิงไปกินที่บ้านพี่ยุ่งเกินไป เจียนหยุนเฉิงต้องการพักผ่อนตาของเขาแดงก่ำไปเรียบร้อยแล้ว เจียนหยุนเฉิงเห็นด้วยกับขั้นเสนอของเจียนอีหลิงถ้างั้นกลับบ้านและสั่งให้มาส่งที่บ้าน จริงๆแล้วเขาก็ไม่มีแรงที่จะกินอาหารนอกบ้าน เมื่อกลับถึงบ้านแล้วเจียนหยุนเฉิงก็เห็นกล่องพัสดุ7ปดกล่องวางเรียงอยู่ที่ทางเข้าทั้งหมดล้วนเป็นของเจียนอีหลิง วันนี้ป้าอันช่วยเซ็นรับแทนเจียนอีหลิงเมื่อตอนที่ป้าอันยังอยู่ที่นี่ตอนกลางวัน เจียนหยุนเฉิงไม่ได้ถามเธอว่าซื้ออะไรถึงได้มีพัสดุจำนวนมากมายหลายกล่องในคราวเดียว เด็กตระกูลเจียนมีอิสระในการดูแลทรัพย์สินของตนเองตั้งแต่เล็ก ตระกูลเจียนจะปลูกฝังเด็กๆให้มีความสามารถในการจัดการการเงินของตนเองได้อย่างเป็นอิสระตั้งแต่เล็ก เมื่อเขาและเจียนอีหลิงอายุมากพอพวกเขาก็พยายามซื้อกองทุนหุ้นด้วยตนเอง ดังนั้นสิ่งที่เจียนอีหลิงซื้อทางออนไลน์ในฐานะพี่ชายคนโตเจียนหยุนเฉิงจะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวด้วย เจียนอีหลิงขอให้เจียนหยุนเฉิงกลับไปที่ห้องเพื่อพักผ่อนก่อนเป็นอันดับแรกไปนอนน้องจะจัดหาของดีๆให้แล้วจะเรียกพี่ทีหลัง ในขณะที่พูดเจียนอีหลิงไม่ได้มองตรงไปยังเจียนหยุนเฉิง เจียนหยุนเฉิงมองเห็นเพียงหัวกลมๆและผมดำเจียนหยุนเฉิงคิดว่าคำพูดของเจียนอีหลิงที่ว่าน้องจะจัดหาของดีๆให้นั้นหมายความว่าเธอจะเป็นคนรับผิดชอบในการสั่งซื้ออาหาร เจียนหยุนเฉิงไม่มีข้อโต้แย้งเขาไม่ได้จู้จี้จุกจิกในด้านการกิน แต่เขาไม่รู้ว่าหลังจากที่เขากลับไปที่ห้องแล้วเจียนอีหลิงเดินเข้าไปในห้องครัว หลังจากที่ตรวจสอบวัตถุดิบในตู้เย็นแล้วเจียนอีหลิงก็เริ่มเตรียมอาหารเย็นสำหรับคืนนี้ ตอนที่ 28 ตามลำพังกับพี่ชายคนโต 2. วัตถุดิบในตู้เย็นยังมีเยอะและก็มีวัตถุดิบสดใหม่หลายชนิด เจียนอีหลิงอันดับแรกทำซุปไก่และตุ๋นด้วยไฟอ่อน เจียนหยุนเฉิงต้องการบำรุงร่างกาย จานที่สองเจียนอีหลิงทำสามสหาย นี่คือจานที่ต้องซอยวัตถุดิบทุกอย่างไปเป็นเส้นบางละเอียดซึ่งเป็นการทดสอบฝีมือการใช้มีด จานนี้ไม่เพียงต้องการฝีมือการใช้มีดแต่ยังต้องการความอดทนด้วย เจียนอีหลิงต้องการฝึกฝนแม้ว่าการหั่นผักและการผ่าตัดจะเป็นสิ่งที่แตกต่างกันแต่พวกมันก็ยังสามารถใช้ในการฝึกฝนพัฒนาทักษะของเธอได้ เจียนอีหลิงพบวัตถุดิบที่จำเป็นสำหรับการทำสามสหายในตู้เย็นเนื้อหมูอกไก่หน่อไม้เห็ดและแฮม ทั้งหมดนี้เป็นวัตถุดิบทั่วไปซึ่งปกติจะมีติดครัวตระกูลเจียนเสมอ หลังจากที่ซอยเธอก็จัดลงจานและนึ่ง สุดท้ายเธอก็ได้กระเจี๊ยบเขียวต้มอีกจานซึ่งผักสีเขียวก็เป็นสิ่งที่จำเป็นเช่นกัน ในระหว่างที่รอซุปเดือดและผักนึ่งแล้วเสร็จเจียนอีหลิงก็ไปยังโต๊ะใกล้ๆและนำเอาคอมพิวเตอร์ออกมาใช้งานสักพักหนึ่ง ประมาณ1 ชั่วโมงซุปก็พร้อม2 คน2 จานและ1ซุปมีทั้งเนื้อและผัก ในเวลานี้เจียนหยุนเฉิงก็ลงมาชั้นล่างเช่นกันเพราะว่ามันเกือบชั่วโมงแล้วเขารู้สึกว่าวันนี้อาหารสั่งมากินที่บ้านนั้นค่อนข้างจะช้า เมื่อเขาลงมาที่ชั้นล่างเขาก็เห็นอาหารสดร้อนบนโต๊ะ กลิ่นของอาหารอบอวลอไปทั่วห้องทำให้ผู้คนเกิดความหิวเหลือประมาณ อาจบางทีเจียนหยุนเฉินหิวเหลือเกิน ดังนั้นหลังจากกินข้าว2 ถ้วยพูนท้ายที่สุดเขาก็ยังดื่มน้ำซุปเพิ่มขึ้นเป็นพิเศษอีก1 ถ้วยด้วย เจียนหยุนเฉิงต้องยอมรับว่าเจียนอีหลิงสั่งอาหารมากินที่บ้านได้ยอดเยี่ยมมาก แม้ว่าความเร็วในการจัดส่งค่อนข้างจะช้าแต่รสชาติก็คุ้มค่ากับเวลา หลังจากมื้ออาหารเย็นเจียนอีหลิงก็กลับไปยังห้องและเปิดพัสดุทีละห่อหนึ่งในนั้นมีกล้องขนาดมินิ 4G รูปร่างของกล่องทรงลูกบาศก์ไม่ได้ใหญ่ไปกว่ากบเหลาดินสอ พร้อมกับ memory card เธอสามารถต่อมันเข้ากับสัญญาณ Wi-Fi ของมือถือได้โดยตรง เจียนอี้หลิงเก็บมันเข้าไว้ในกระเป๋านักเรียนของเธอ ของชิ้นที่สองที่จัดส่งมาเป็นด้ายขนสัตว์สีดำและเข็ม knitting เจียนอี้หลิงเริ่มถัก knitting หลังจากที่พันได้รอบเข็ม โดยใช้เข็มแบบธรรมดาทั่วไป เจียนอี้หลิงไม่ได้ทำมันเสร็จในทีเดียวหลังจากถักไปสักพักเธอก็กลับไปศึกษาและทำสิ่งอื่นๆ เจียนอี้หลิงชอบผสมผสานงานและการพักผ่อนและผสมผสานการใช้จิตใจและร่างกาย เมื่อถึงเวลา 11 นาฬิกาเจียนหยุนเฉิงก็มาเยี่ยมเจียนอี้หลิงที่ห้องทำงาน และได้พบแต่เพียงว่าเจียนอี้หลิงฟุบหลับอยู่บนโต๊ะ เพื่อที่จะติดตามความคืบหน้าเจียนอี้หลิงแทบจะไม่ได้นอนในระหว่างนี้ในช่วงเวลากว่า1 สัปดาห์นี้ ทุกวันหลังจากที่การสอนพิเศษของฉินชวนจบเจียนอีหลิงก็กลับไปยังห้องนอนของเธอและวุ่นวายอยู่จนถึงเที่ยงคืนเกือบจะหลับไปในเวลาเดียวกับเจียนหยุนเฉิง เมื่อเห็นเจียนอีหลิงหลับเจียนหยุนเฉิงก็ขมวดคิ้วเล็กน้อย ใบหน้าขาวผ่องของเธอดูซีดเซียวเล็กน้อย ในช่วงเวลาไม่กี่วันก่อนหน้านี้เขาได้เตรียมการสำหรับเธอจนกระทั่งเธอแทบไม่มีเวลาพักเธอเหนื่อยเหรอ เจียนหยุนเฉิงเดินไปที่โต๊ะหิ้วเจียนอีหลิงขึ้นตั้งใจจะพาเธอกลับไปหลับที่ห้อง ใครจะคิดว่าเจียนอีหลิงจะตื่นขึ้นมาในเวลานี้ ร่างกายของเธอดิ้นรนตามสัญชาตญาณและดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความตื่นตระหนก จนกระทั่งเจียนอีหลิงเห็นว่าคนที่แตะต้องตัวเธอเป็นเจียนหยุนเฉิงความตื่นตระหนกในดวงตาเธอจึงค่อยลดทอนลงไป เจียนอีหลิงไม่คุ้นเคยกับการสัมผัสจากคนอื่น ในฐานะของบุคลากรทางการแพทย์เจียนอีหลิงรู้ว่านี่เกี่ยวพันกับการที่เธอขาดการสัมผัสใกล้ชิดกับคนในครอบครัวนับตั้งแต่เธอยังเป็นเด็ก แม้ว่าจะรู้สาเหตุแต่ก็ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงมันได้ ความตื่นตระหนกและดิ้นรนของเจียนอีหลิงสร้างความประหลาดใจให้กับเจียนหยุนเฉิง ความตื่นตระหนกในดวงตาของเจียนอีหลิงในเวลานั้นเป็นสิ่งที่เจียนหยุนเฉิงไม่เคยคาดคิดมาก่อน แม้ว่าเธอได้หยุดดิ้นรนในตอนนี้เจียนหยุนเฉิงยังคงรู้สึกว่าเจียนอีหลิงยังคงตึงเครียด ตอนที่ 29 ชิวหยีเจนหาเรื่องอีก เจียนอีหลิงยื่นมือออกและผลักอกของเจียนหยุนเฉิงเบาๆ การเคลื่อนไหวนั้นไม่มากนักแต่ความหมายของการต่อต้านนั้นชัดเจน เจียนหยุนเฉิงขมวดคิ้วแต่ก็ยังคงยอมปล่อยเจียนอีหลิง ทันทีที่เจียนอีหลิงเท้าแตะพื้นเธอก็กล่าวกับเจียนหยุนเฉิงว่าน้องจะไปนอนก่อน จากนั้นเธอก็เก็บของบนโต๊ะเก็บพวกมันทั้งหมดเข้าไปในกระเป๋าโรงเรียนจากนั้นก็หันตัวกลับเข้าไปในห้อง เจียนอี้หลิงหลบหนีไปเหมือนกับสัตว์ตัวเล็กๆที่หลบหนีนักล่า โดยมีเจียนหยุนเฉิงเป็นนักล่าที่คอยไล่ล่าเหยื่อ เจียนหยุนเฉิงอดไม่ได้ที่จะคิดว่าตนเองนั้นเข้มงวดกับเธอไปหรือไม่ไม่ว่าอย่างไรเธอก็เป็นเด็กหญิงที่เพิ่งอายุได้15 ปี แต่ในอีกความคิดหนึ่งเจียนหยุนเฉิงรู้สึกเหมือนกับว่าเขาไม่ควรมีความคิดแบบนั้น เป็นความจริงที่อีหลิงนั้นทำสิ่งผิดและเขาก็รักเธอแต่ว่าใครจะรักหยุนน่าวผู้ที่มือพังพินาศและอนาคตของเขาก็พังยับเยินเช่นกัน เปรียบเทียบกับบาปที่หยุนน่าวต้องทนทุกข์ทรมานความเจ็บปวดที่เจียนอีหลิงได้รับในช่วงเวลา2 วันที่ผ่านมานี้ไม่มีค่าให้พูดถึง เมื่อคิดถึงเรื่องของหยุนน่าวคิ้วของเจียหยุนเฉิงก็ขมวดยิ่งขึ้นกว่าเดิม หลังจากที่ส่งบันทึกทางการแพทย์ไปแล้วแม้จะผ่านไปนานแต่พวกเขาก็ยังไม่ได้คำตอบที่ดี เมื่อคิดถึงเรื่องนี้เจียนหยุนเฉิงก็วางเรื่องของเจียนอีหลิงไว้หันตัวกลับเข้าห้องของตนเอง เขาพยายามที่จะหาเพื่อนที่อยู่ในวงการแพทย์เพื่อดูว่าพวกเขาจะสามารถช่วยติดต่อผู้เชี่ยวชาญทางด้านนั้นได้หรือไม่ เมื่อเจียนหยุนเฉิงส่งเจียนอีหลิงไปโรงเรียนในเช้าวันถัดไปใบหน้าของเขาก็เย็นชาเหมือนดังเช่นปกติ ทั้งคู่ไม่ได้พูดแม้สักคำตลอดเส้นทางเจียงหยุนเฉิงตั้งสมาธิขับรถและเจียนอีหลิงก็ตั้งใจเล่นอยู่กับโทรศัพท์มือถือของเธอ ไม่นานนักหลังจากที่เจียนอีหลิงไปถึงห้องเรียนชิวหยีเจนก็มาหาเธออีกครั้งและยังคงพาสมุนตามหลังมาอีก2 คนเช่นเดิม เมื่อวันนี้ชิวหยีเจนเกือบเผาคิ้วของเธอเพราะเจียนอีหลิง ผู้แปลตาลุกเป็นไฟ สุดท้ายเธอก็ใช้ชื่อของพ่อเธอลบวิดีโอที่เกี่ยวข้องจากอาจารย์ที่ดูแลกล้องวงจรปิดได้ทันเวลา เมื่อเห็นเจียนอีหลิงอีกครั้งในวันนี้ชิวหยีเจนภูมิใจมาก เจียนอีหลิงแกช่างฉลาดนักแกยังต้องการใช้กล้องวงจรปิดเพื่อที่จะทำให้ฉันถูกลงโทษอยู่เหรอ แกเห็นไหมว่าฉันถูกลงโทษหรือยังตอนนี้แกคิดว่าแกจะสามารถคุกคามฉันได้หรือ ชิวหยีเจนมาเพื่อเยาะเย้ยเจียนอีหลิงเป็นพิเศษในวันนี้ เวลาในการเก็บรักษาเทปบันทึกภาพของโรงเรียนจะเป็นเวลา3 เดือนการที่วิดีโอถูกลบไปภายใน7 อันถือว่าเป็นปัญหาเจียนอีหลิงเงยหน้าขึ้นมองไปที่ดวงตาของชิวหยีเจน ดวงตาของเธอคมกริบราวกับว่าเธอสามารถมองทะลุผู้คน ไม่เพียงแค่มองทะลุเข้าไปในดวงตาแม้กระทั่งสิ่งที่เจียนอีหลิงกล่าวก็น่าตกใจไม่แพ้กัน ด้วยน้ำเสียงที่มั่นใจและสีหน้าสงบราบเรียบราวกับว่าเธอได้เห็นด้วยตาของตนเอง แต่ความจริงก็ไม่ได้หนีไปไกลจากจุดนี้ซึ่งทำให้ชิวหยีเจนกระวนกระวาย แต่ก็เป็นเพียงการกระวนกระวายชั่วขณะหนึ่งเท่านั้นและชิวหยีเจนก็กลับมาเยือกเย็นอีกครั้งได้อย่างรวดเร็ว วิดีโอถูกลบไปแล้วจะเป็นยังไงมีเหตุผล108ในการที่วิดีโอจะเสียหายทำไมแกถึงพูดว่าฉันบอกให้คนอื่นทำลายมัน ไม่ว่าอย่างไรตอนนี้แกไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าหนังสือแกพังเพราะฉันได้แล้ว ชิวหยีเจนมีท่าทางจองหองและยโสโอหัง สมุนสองคนด้านหลังเธอก็พากันหัวเราะเช่นกัน เจียนอีหลิงแกยังต้องการที่จะเล่นกับพี่หญิงชิวอีกหรือไม่ชั่งน้ำหนักตัวเองว่าหนักกี่มากน้อยเสียก่อนในเชิงหัวนี้ไม่มีใครสามารถเล่นกับพี่หญิงชิวของพวกเราได้ เจียนอีหลิงแกไม่รู้ตัวบ้างเลยหรือไงดูตัวแกตอนนี้หลังจากที่พวกเรารู้ว่าแกผลักพี่ชายแกตกบันไดแกก็แกล้งทำเป็นไร้เดียงสาทำหน้าตาน่าสงสารเหมือนเป็นคนที่ไม่มีอันตรายอะไร ช่างน่าสะอิดสะเอียนจริงๆแกกำลังแสดงใครดูอยู่คิดหรือว่าจะมีใครเชื่อ ตอนที่30ไปให้พ้นจากโรงเรียนมัธยมเชิงหัวให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ สมุนทั้งสองคนยังคงเยาะเย้ยเจียนอีหลิง สิ่งที่พวกเธอพูดทำให้นักเรียนคนอื่นในห้อง8ของโรงเรียนมัธยมเชิงหัวรู้สึกไม่สบายใจ ชิวหยีเจนคนนี้ช่างโอหังเสียจริงๆใช้อำนาจของพ่อของเธอที่เป็นประธานของโรงเรียนมัธยมเชิงหัวทำสิ่งที่เธอต้องการถึงกับลบวิดีโอกล้องวงจรปิดทิ้ง อย่างไรก็ตามไม่มีใครพูดอะไร เหตุผลแรกเพราะว่าทุกคนกลัวชิวหยีเจน เหตุผลที่สองก็คือแม้ว่าชิวหยีเจนจะไม่ใช่สิ่งดีๆสำหรับนักเรียนในห้อง8ของโรงเรียนมัธยมแต่เจียนอีหลิงก็ไม่ต่างกัน ทั้งสองคนทะเลาะกันก็เหมือนกับหมากัดกันพวกเขาก็เพียงได้แค่มองดูพวกเขาไม่โง่พอที่จะเข้าไปขวางสร้างปัญหาให้กับตัวเอง เมื่อเห็นเจียนอีหลิงเงียบชิวหยีเจนก็รู้สึกพึงพอใจที่ได้เยาะเย้ยถักถางอีกฝ่าย ชิวหยีเจนยังคงเยาะเย้ยเจียนอีหลิงใช่วิดีโอกล้องวงจรปิดในวันนี้ก็ยังคงอยู่แกสามารถไปบอกหัวหน้าฝ่ายการศึกษา ร้องให้บอกว่าฉันมาหัวเราะเยาะเย้ยทำแกให้กลายเป็นตัวตลกในวันนี้โดยอยู่ห่างจากแกไม่ถึง10 เซนติเมตรบอกให้เขาตรวจสอบวิดีโอหาหลักฐาน แน่นอนว่าหลักฐานนั้นจะต้องมีเสียงด้วยจึงจะใช้ได้ ชิวหยีเจนและสมุนของเธอทั้งสองต่างพากันหัวเราะร่วมกัน กล้องวงจรปิดของโรงเรียนนั้นไม่มีเสียงมีแต่เพียงภาพของชิวหยีเจนพูดและหัวเราะต่อหน้าเจียนอีหลิง อย่างไรก็ตามชิวหยีเจนสามารถอธิบายได้ว่าเธอมาพูดคุยกับเจียนอีหลิงอย่างเป็นกันเองเท่านั้น ดังนั้นชิวหยีเจนจึงสามารถพูดอะไรก็ได้ตามที่เธอต้องการต่อหน้าเจียนอีหลิงตราบเท่าที่เธอไม่ได้ทำอะไรเจียนอีหลิงก็ไม่มีทางเลือกได้แต่เพียงกินยาขม การพูดจาเจ็บแสบของชิวหยีเจนไม่ได้ทำให้เกิดแววหวั่นวิตกบนใบหน้าของเจียนอีหลิง เธอไม่สามารถทำอะไรโดยพลการได้เพียงเพราะว่าพ่อของเธอเป็นประธานโรงเรียนเจียนอีหลิงพูดอย่างแช่มช้า เธอเพียงแค่ระบุตามความจริงที่ทุกคนรู้ ทำไมอิจฉาเหรอแล้วจะเป็นไรถ้าฉันจะอาศัยการที่พ่อฉันเป็นประธานโรงเรียนต่อให้แกอารมณ์เสียแกก็ทำอะไรไม่ได้ชิวหยีเจนยิ้มสดใส ดวงตาเธอเต็มไปด้วยแววประชดประชันไปยังเจียนอีหลิง ฉันยังจะบอกแกว่าฉันชิวหยีเจนไม่เพียงแต่สามารถลบวิดีโอกล้องวงจรปิด แต่ก็ยังสามารถไล่แกออกไปจากโรงเรียนมัธยมเชิ่งหัวได้ด้วย ใช่แล้ว หนึ่งในลูกสมุนของชิวหยีเจนขานรับเจียนอีหลิงมองดูเงาในกระจกแล้วดูว่าสถานการณ์ของแกตอนนี้เป็นอย่างไร แกเป็นหนูข้างถนนที่มีแต่คนรังเกียจ แกรีบกลับบ้านไปเร็วๆโรงเรียนมัธยมเชิ่งหัวของเราไม่มีที่ให้แกอยู่และก็ไม่ต้องการคนแบบแกที่ทำร้ายพี่ชายของตนเองรู้ไว้ด้วย ชิวหยีเจนไม่ต้องการให้เจียนอีหลิงกลับมาที่โรงเรียน ในฐานะแฟนของเจียนหยุนน่าวเธอไม่สามารถทำอะไรอย่างอื่นให้กับเจียนหยุนน่าวได้ แต่อย่างน้อยเธอก็สามารถไล่เจียนอีหลิงออกไปจากโรงเรียนมัธยมเชิ่งหัวได้ก่อนที่เจียนหยุนน่าวจะกลับมาที่โรงเรียน เจียนอีหลิงยังคงเยือกเย็นด้วยสีหน้าเงียบสงบและดวงตาเฉยเมย หูเจียวเจียวซึ่งอยู่ถัดจากเธอรู้สึกอึดอัดเธอไม่รู้จริงๆว่าเจียนอีหลิงจะรับมือกับเรื่องทั้งหมดนี้อย่างไร เกือบถึงเวลาอ่านหนังสือตอนเช้าแล้วสุดท้ายชิวหยีเจนก็เตือนเจียนอีหลิงอีกว่าไปให้พ้นจากโรงเรียนมัธยมเชหวงหรือไม่เช่นนั้นแกก็ไม่มีวันที่จะสงบสุขได้อีกแม้แต่วันเดียว ตอนนี้ฉันแค่จะเตือนแกและถ้าความอดทนของฉันหมดลงตอนนั้นแกก็จะต้องเตรียมตัวทนทุกข์ทรมาน ในโรงเรียนชิวหยีเจนสามารถทำอะไรต่อเจียนอีหลิงได้อย่างจำกัดในขณะที่เธอมีวิธีมากมายที่จะรังแกนักเรียนคนอื่นแต่เจียนอีหลิงนั้นแตกต่างออกไปเพราะว่าเธอมีคนหนุนหลังอยู่ ทำอะไรกับเจียนอีหลิงในโรงเรียนก็เหมือนกับไปแหย่ตระกูลเจียนกระทั่งพ่อของชิวหยีเจนก็อาจจะไม่สามารถรับมือได้ แต่ถ้าเจียนอีหลิงยังคงที่จะเลือกอยู่ต่อไปเช่นนั้นชิวหยีเจนก็อาจจะทำอะไรที่รุนแรงกว่านี้กับเธอเธออาจจะทำอะไรไม่ได้ที่โรงเรียนแต่ชิวหยีเจนรู้จักกับคนที่ทำงานสกปรกนอกโรงเรียน และถ้าให้คนเหล่านั้นจัดการกับเด็กหญิงตัวเล็กๆนั่นจะยิ่งรุนแรงยิ่งกว่าชิวหยีเจน สนับสนุนช่องได้โดยการกดขอบคุณ Super Thanks ด้านล่างหรือสมัครเป็นสมาชิกช่องและเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป ชื่อของข้าไม่มีใครลืมได้